แตงเห็นคุณบ่นว่าไม่ค่อยมีเงิน แล้วช่วงนี้คุณจะต่อเติมบ้านทำไม
ก็แม่นอยู่เฮีย แต่พอดีเจอช่างดีอ่ะ เขามีเวลาให้เราจำกัด ก็เลยแอ้ขะแม๊แปลงเหียแปลงให้มันแล้วแล้วเหียกะ
แตง เห็นคุณบ่นว่าไม่ค่อยมีเงิน แล้วคุณมาพูดจารุนแรงกับผมทำไม
อะหยังแถมว่าเฮีย
พูดอะไรแม่แม่ ผมถามคุณแค่เนี้ยต้องขึ้นพ่อขึ้นแม่เลยเหรอ
ว่าเมื่อใดเฮีย ก็แค่ว่าเจอช่างดีในเวลาจำกัด บ่ได้ว่าฮ้อนว่าหายคือไผ่เหรอ
ก็คุณพูดคำว่าแอะแอะแม่แม่นี่ไง
เฮีย แต่ว่าแอ้ขะแม๊ มันแปลว่า มุ่งมั่นหรือตั้งใจทำสิ่งนั้นในเวลาที่รวดเร็ว บ่ได้ว่าพ่อว่าแม่ฮื้อไผ เฮีย คนเมืองตะอันนะที่จะเข้าใจกันว่า แอ้ขะแม๊นี่นะ